สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมและ JB GOT7 นะคะ ในวันที่ 25 กรกฎาคม แบมแบมได้มาเมนโพสต์ของแฟนคลับบนทวิตเตอร์แฟนคลับเขาตกใจกับข่าว JB เปลี่ยนค่ายย้ายสังกัดใหม่ แบมแบมเมื่อเห็นโพสต์ของคุณเขาก็ได้มาเมนบอก นี่คือ แล้วก็แนบมีมที่บอกว่าศัตรูของฉัน โดยวันนี้ทาง Higher Music ประกาศอย่างเป็นทางการว่าสัญญาของทางบริษัทกับ JB ได้หมดอายุลงแล้ว พวกเราเห็นตรงกันว่าเป็นการดีที่สุดที่จะดำเนินเส้นทางสายอาชีพในเส้นทางที่ต่างกันออกไป เราจะสนับสนุนพวกเขาในฐานะครอบครัวตลอดไป จากนั้นไม่นานทางต้นสังกัดใหม่ของ JB ก็มาโพสต์ยินดีต้อนรับ JB บอกยินดีต้อนรับ JB สู่ครอบครัวของบริษัท ในอนาคตโปรดติดตามการทำกิจกรรมต่างๆของ JB ด้วยนะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ